ก่อนเราจะไปดูคลิปนะผมผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปเสียงตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากเลยนะครับนะแล้วก็เสียงของด้านของตัวเกมเนี่ยแม่งดังที่หมายไม่รู้กูปรับดังดำนี้ ยังไม่รู้เลยนะผมก็ต้องขอโทษทุกคนไว้นะที่นี้ด้วยนะครับผมที่อาจจะฟังผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ก็ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะปรับปรุงผมจะแก้ไขแน่นอนนะครับนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมนะเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับนะขอให้สนุกครับ ก็ในเมื่อเดือนนี้เป็นเดือน ผีนะครับนะสปุกกี้มอนนะครับนะ ก็เราก็จะไปเล่นเกมผีกันนะครับนะไม่รู้เหมือนกันเกมอะไรนะเพราะว่า เออเพิ่งเพิ่งซื้อมานะผมเห็นราคามันถูกดีนะครับนะ <laughs> น่าจะคล้ายๆฟนาฟไหมทุกคนผมไม่รู้นะ ก็ต้องลองดูนะครับ อ่ามา แล้วนะ
In five miles, turn right.
ถือไลท์ ฮะถือไลท์ขวา คืออะไรเนี่ยอันนี้คือสอนนะครับก็ ช่วงสอนนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องดูหรอกมั้งใช่ไหมน่าจะไม่ต้องดูใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวตัดเข้าเกมจริงเลยดีกว่า เลเวลวัน เหมือนเราจะต้องไปที่ถ้ำนะครับ ไม่อ่านแล้วกันไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่าน อันนี้ก็คือเราจะต้องเก็บน้ำมันต้องรอน้ำมันมา หมายว่าไงวะอันนี้เกมเริ่มแล้วใช่ไหม โอเค อ๋อโอเค
In four miles.
โอ้ย ก็สำหรับใครที่อยากรู้ในเรื่องนะผม เออกูไม่รู้นะ โอเคอันนี้ก็น่าจะเข้าตัวเกมแล้วล่ะ ก็ อุ้ย คือห้ามชนใช่ไหมเนี่ย อ่าโอเค ผมก็ฟังเสียงได้ เฮ้ย โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรที่ต้อง ตาย ข้างหลัง สวย คิวอะ มียากกว่านี้ไหม ชนะแล้วน่ะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ มันตามมาไหม ไม่ตามมาตามมา กลับรถเลย อะไรเนี่ย อ๋อ ก็คือถ้าปีศาจมาอย่างนี้ก็คือเราต้องหลบ โอเค เข้าใจแล้ว เริ่มยากนะครับ เริ่มยากแล้ว รู้รักซะด้วย แหม ได้ก็ เฮ้ย ลบ อึ๊บ ปีศาจอยู่ไหน อยู่ข้างหลัง คลิป ถ้าเป็นเสียงอย่างนี้คืออยู่ข้างหลัง โอเค จำได้ละ อืม อาจจะมึนงงหน่อยนะครับ ใช้ เอ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ชิป มันพังได้เหรอ อันนี้คือมันพังเข้ามาใช่ไหมเนี่ย โอ้ อืม ไอ้หาย นั่น โอ้ เริ่มใหม่เลยเหรอ เอาจริงไหมเนี่ย โอ้ มึง นิ้วรวน นิ้วรวน นิ้วรวนนิดนึง นั่นมันดึงประตูกูไปละ อืม โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มี อะไรของกูเนี่ย เริ่มจริงจังว่ะ จริงจังขึ้นมานิดนึง ชนะแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหายแล้ว ไม่ใช่ ไปสิ เออ แมว ชิบหาย นั่น อืม อืม ชิบหาย ต้องใช้การฟังเสียงนะเกมนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่ฟังเสียงนี่แย่ แย่เลย แย่มากๆ แย่มากๆ เฮ้ย หลัง ไอ้เหี้ย เฮ้ย แย่คุณดู อุ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบแล้วกูโอเคชนะละ โอ้
In one hundred feet, turn right.
ยังจะมีอีกเหรออะไรอีกอะ Five Nights at Car อ่าเอ้ยเอ้ยพ่อแม่ อ่าเราเป็นคนขับ
Turn right.
อุ้ย เอ้ยเอาหลุดแม็กแล้ว เออ เรียบร้อย ตาย ยกรถเลย นั่น แม่ เดี๋ยวกูแปลได้เอาคนเดียวนะ พ่อ ขอร้องอ่ะตื่นเถอะ ครับเจ็บใช่ไหมแปลอย่างนี้ใช่ไหม อุ้ย เออ เอย แม่ ไม่ ไม่ ผมผมไม่สามารถ อ๋อต้องเลือกใครสักคนเหรอ เอ่อ ผมขอเลือกเป็นทางด้านของแม่ก่อนแล้วกันนะครับ เออ อ้าว หมายถึงอะไรวะหมายถึงกินเหรอ กินพ่อกินแม่อย่างเงี้ยเหรอ อ้าว สุดท้ายเราก็เลือกกินพ่อไปด้วย ใช่ไหมมันคือกินใช่ไหมอ๋อ น่าจะหมายถึงว่าเราอยู่หลายคืนจัดเลย แต่ว่าเราอยู่แบบว่าหลายวันมาก รู้สึกว่าเครื่องเกมจะติด เอ้ย ยูริแปลว่าจริงเหรอ ไปมาแล้วว่ะ เดี๋ยว jump scare นะ ถ้าจัมทีกู โอ้ ฮะ อุ้ย ชิคกนกนกนก็ต้องเดินไปเงี้ยเลยเหรอ มีกระต่าย มีกวาง เป็นสัตว์ที่เราจะเจอในเครื่อง โอ้
Good boy.
เฮ้ย
Good boy. Good boy. Good boy.
เด็กดี
He is here. He is here.
อ่ะ ฟังไม่ออกคนดู มันพูดแบบกระซิบอะ ปากเหม็น
He is here. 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 You are safe. You are safe. You are safe. You are safe.
<coughs>
You are safe.
อืม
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 You
เฮ้ย ถึงแล้ว ถ้ำ อ่า
You are
ถึงแล้ว
You are
เออ เฮ้ย ใครวะ บิ๊กฟุตเหรอ Welcome to บ้านนะ เด็กน้อย อะ จบแล้วนะครับ อะไรเนี่ย แต่เกมถือว่าดีอยู่นะครับผม ติดอยู่ที่กูตัวเดียวเลยเนี่ย แปลอังกฤษไม่ออก